ผมพาคุณผู้ชมมาที่สนาม TOT Stadium นะครับ เพื่อมาชมไฮไลท์สั้นๆ ของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่าง TOT SC กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งนัดนี้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกิเลนผยองต้องการคว้า 3 คะแนนมากๆ เพื่อที่จะฉีกหนีทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้มีช่องว่างของคะแนนเพิ่มเท่าเดิม นะฮะ ซึ่งวันนี้ดัสกรทองเหลารับหน้าที่เป็นกัปตันทีม แล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับ หลังจากที่ถูกพักในเกม โตโยต้าลีกครับ นัดนี้ก็กลับมาลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง กองเชียร์ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด อุลตร้าเมืองทองและเอนโซนมาให้กำลังใจร่วมๆ 2,000 คนได้ครับ มาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันครับ ธีรศิลป์แดงดา โยกหลบปฏิภาณเพชรพูน โอ้โห แล้วพี่ต๊อบ ต้องตัดฟาวล์แล้วครับ จังหวะนี้ ถ้าไม่ฟาวล์ธีรศิลป์มีโอกาสหลุดและลูกฟรีคิกของดัสกรทองเหลา โอ้โห ปั่นไซโป้งเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปสวยงามมากๆครับ แล้วก็เป็นลูกแรกของเจ้าตัวของกัปตันโก้ในสีเสื้อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในฤดูกาลนี้ด้วยล่ะครับ นี่ฮะ วิ่งเข้ามาปั่นไซโป้ง แล้วลูกมัน โอ้โห เบียดเสา เบียดสามเหลี่ยมเข้าไป เรียกว่ายิงดีแบบสุดๆนะครับ จนผู้รักษาประตู สอนนารายณ์ บินปัดเอาไว้ไม่ได้นะฮะ แล้วเจ้าตัวก็พิสูจน์ให้หลายต่อหลายคนได้เห็นแล้วนะครับ ว่าดัสกรทองเหลายังคงเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ของ ทีมชาติไทยอยู่เช่นเคย แล้วมีโอกาสที่จะบวกสกอร์เป็น 2-0 ก็หลายต่อหลายครั้งครับ สราวุธมาสุขไหลให้ดาโน่ โอ้โห ทำทางกันมาสวย และดาโน่วิ่งเข้ามายิงครับ แต่บังคับลูกให้ตรงกรอบลำบาก โอ้ แล้วมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะ มาตัดฟาวล์ธนากรแดงทอง และผู้ตัดสินก็ แจกใบเหลืองให้ครับจังหวะนี้ อาจจะหนักไปหน่อย แต่ว่าก็เข้าจากทางด้านหลังครับ แล้วมาดูโอกาสลุ้นของ ทาง TOTSC โอ้โหแล้วสราวุธมาสุขตัดมาได้ครับจังหวะนี้ เบียดโยกหลบผู้เล่น TOTSC 2 คน โอ้โหแล้วก็ มีทางฝั่งซ้ายเติมเกมขึ้นมาเป็นธีรศิลป์แดงดาครับธีรศิลป์ตวัดเร็วให้มาริโอ ยกบอลแบบชิป 2-0 ทันที เป็นการทำเกมที่สวยงามมากๆครับต้องยกเครดิตให้กับสราวุธมาสุขเอ้ามาริโอยูรอฟสกี้นะฮะโดนใบเหลืองไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าตัวแสดงความดีใจแบบนี้ก็เหลืองที่2ล่ะครับ แล้วก็เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป ซึ่งหลังจบเกมการแข่งขันนะครับมาริโอยูรอฟสกี้เจ้าตัวก็ได้บอกกับผมว่า ลืมนะฮะลืมว่าตัวเองได้รับใบเหลืองไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะฮะที่ทำให้ทุกคนเหนื่อย ในช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วก็ขอโทษกองเชียร์ด้วยนะครับจะพยายามให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะสำหรับมาริโอยูรอฟสกี้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ TOT เองก็มายิงประตูไล่คืนได้1ลูกครับนี่ฮะ กองหลังเซนเตอร์ตัวเก่งเลยครับลีจุนกิเทคตัวขึ้นมาโมง ให้ TOT ตามมาครับ ลูกยิงของ วิชานันทศรีนะครับแล้วถูกแหย่สกัดคาบเส้นออกมาได้ก่อนที่จะเปิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็น ลีจุนกินี่แหละครับที่โถมตัวเข้ามาเทคโมงเข้าไป แล้วก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอครับ ท้ายครึ่งแรกเนี่ย แหม ยังดีที่ พี่อ่ำอมรินทร์ยาวดำออกมาปิดมุมได้ดีครับจบครึ่งแรก SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำอยู่2-1มาดูไฮไลท์สั้นๆในครึ่งหลังกันต่อครับ นี่ฮะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเกือบจะนำ 3-1 ครับ ธีรศิลป์ไหลทะลุให้เจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุขยังดีนะครับที่ สอนนารายณ์นะฮะออกมาปิดมุมได้ดีแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาก็มีโอกาสหลุดเดี่ยวครับแม่แต่เจ้าตัวชิปข้ามคานไป ก่อนที่ช่วงท้ายนะครับ จะทำอะไรกันไม่ได้จบเกม SCG ชนะไป2-1ครับ
ขอบคุณนะครับที่ทำเพื่อกองเชียร์ของเราวันนี้ คุ้มค่ากับการพิสูจน์ตัวเองของดัสกรทองเหลาว่าคือมือหนึ่งของเมืองไทยอยู่
ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยเล่นในวันนี้แล้วก็กองเชียร์ที่ส่งเสียงเชียร์ตลอดทั้ง 90 นาทีแม้ว่าเราจะเหลือผู้เล่น 10 คน ก็ถือว่าวันนี้ทุกคนสู้อย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์แล้วก็อุลตร้าเมืองทองที่ข้างสนามแล้วก็อยู่ที่บ้านครับ
ครึ่งหลังทำยังไงถึงยืนหยัดอยู่ได้เราเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าทุกคนทำงานหนักเล่นดีทั้งทีมมีเคล็ดลับยังไง
แน่นอนว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมันมี หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วคือเรารักษาหน้าที่ของตัวเองก็พอแล้วก็ทำตามที่ ที่เราได้วางแผนไว้ที่โค้ชได้บอกอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เราวันนี้เราทำได้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราทำสำเร็จด้วยแล้วก็การที่เราเล่น10คนแล้วเราเก็บ3แต้มมาถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมันก็ขอบคุณ TOT ที่เตรียมทีมมาดีมากเลยวันนี้เป็นทีมที่ดีอีกทีมหนึ่งเหมือนกัน
จริงๆดัสกรทองเหลาเล่นดีมาหลายต่อหลายนัดแล้วใช่ฟอร์มเดิมของโก้หรือยัง
ผมก็ยัง เหมือนเดิมครับผมก็ยังสู้เพื่อทีมเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะถ้า ผมทำเต็มที่ทีมชนะก็พอแม้ว่าเราจะเล่นดีหรือไม่ดีขอให้ทีมชนะก็พอ